นางสาวกมลวรรณวงศ์สมุทรท่านผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และงบประมาณค่ะ นางรุ่งนภาโพประสิทธิ์ท่านหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วน
ศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานีครับ และนะครับนางสาวนิตยาสีแก้วรองผู้อำนวยการวิชา
คมค่ะ นายจรัสพงษ์สแก้ว
ที่ นะครับเพราะนั้นในปีนี้ก็ต้องเรียนว่าทางอบจเรา เราบริหารงานทั้งหมดเนี่ยเราประสบความสำเร็จ นะจากงบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้าน นะครับเราคงไม่ใช่แค่นี้ นะฮะเราเป็นจังหวัดเดียวที่ตอนนี้ทั้งหมดนะที่เราสนับสนุนไปนะฮะเสริมการเรียนการสอนได้ถึง ยอดทั้งหมดสามร้อยสี่สิบสี่อัตรา สามร้อยสี่สิบสี่ท่านนะเรายอมเสียเงินถึงหกสิบสามล้านบาทแต่ขณะเดียวกัน ไม่ใช่แค่นี้นะไม่ใช่แค่นี้ตามแผนที่ทำไว้ นะครับทางพี่น้องชาวอิสลามนะครับมี
นะครับ ขอเสียงปรบมือครับ
แล้ว
สรรนะครับสามสิบเก้าอัตราด้วยกันนะครับเป็นเงินเจ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสองพันบาทนะครับ
และลำดับต่อไป
เสียงปรบมือด้วยครับ ทั้งห้าหน่วยงานก็ได้รับมอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะขอเชิญ ความสำคัญของนโยบายการบริหารงานด้านการศึกษาที่ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี
นะครับ
ใช่ค่ะ สิบเจ็ดล้านนะคะสี่แสนแปดหมื่นสี่พันบาทสำหรับในส่วนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ครับยินดียินดีน้องๆมา
ขอเรียนเชิญเลยค่ะสำนักงานเขตพื้นที่
ครับ
ครับขอขอบพระคุณ
การศึกษาเขตกันทุกท่านค่ะ
โอเคครับพร้อมแล้วนะครับ
ยังนะคะอีกสักครู่หนึ่งค่ะ
คือเราต้องเข้าใจนะว่าตอนนี้เนี่ยจากทีมผู้บริหารทั้งหมดเนี่ยนะครับแล้วก็ทีมข้าราชการประจำท่านผอ.ทั้งหมดโดยการนำของท่านปลัดเนี่ย นะเรามาประชุมคุยกันนะฮะแต่ปรากฏว่าปัญหาที่ได้รับจากโรงเรียนต่างๆนั้นเนี่ยคือแต่ละโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นประถมไม่ว่าจะเป็นมัธยมนะไม่ว่าจะเป็นเทคนิคอย่างเงี้ยเขาก็ต่างคนต่างก็ขาด นะขาดบุคลากรครูนะแต่ขณะนั้นเด็กนักเรียนเพิ่มแล้วจะทำยังไง นะฮะอบจจึงได้ประชุมหารือกันแล้วก็ตั้งงบประมาณขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการจ้างบุคลากรเสริมนะการเรียนการสอน นะครับให้แก่สถาบันศึกษาต่างๆที่ขาดแคลน บุคลากรครูนะครับนี่เราถึงต้องใช้งบประมาณถึง หกสิบสาม ล้านกว่า นะครับแล้วก็ในปทุมธานีนั้นเนี่ยต้องจ้างครูจ้างแล้วกันเรียกครูจ้างแล้วกันถึงสามร้อยสี่สิบสี่คนซึ่งคงจะมากที่สุดนะคงไม่มีจังหวัดที่จ้างขนาดนี้สามร้อยสี่สิบสี่อัตรา
ได้จัดสรรงบประมาณโครงการจ้างบุคลากรการเรียนการสอนให้แก่สถานศึกษานะคะ โดยวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีนะคะ ได้รับจัดสรรงบประมาณจำนวน ยี่สิบ อัตราในครั้งนี้นะคะ พวกเรานะคะครูพิเศษสอนวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีขอขอบคุณนะคะ ท่านพลตำรวจ โทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างที่มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราจำนวน ยี่สิบ อัตรา และเราหวังว่านะคะเราจะนำความรู้ความสามารถนะคะ ทักษะต่างๆที่พวกเรามีอยู่นั้นไปพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีคุณภาพนะคะ มีประสบการณ์ที่ดี และเป็นบุคคลนะคะที่มีคุณภาพต่อสังคมต่อไปค่ะ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผมอยู่ปทุมธานี ผมมองเห็นว่าอบจ.ปทุมธานีนะครับมีความเห็นความสำคัญของการศึกษามากนะครับ เพราะว่าแต่ละงบแต่ละปีก็คือมีการจัดจ้างตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับอัตราจ้างของพวกเรานะครับ เพราะว่าเราก็มีความหวังนะครับที่แบบเราจะเป็นบุคลากรที่มีคุณค่าในสังคมต่อไปนะครับ และโจ้ก็อยากจะขอบคุณนะครับอบจ.ปทุมธานีนะครับ ท่านคำรณวิทย์นะครับ ธูปกระจ่างนะครับ ที่ให้ความสำคัญในตรงนี้นะครับ พวกเราสัญญาว่าพวกเราจะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ ให้เต็มที่และดีที่สุดเพื่อจะพัฒนาศักยภาพของเด็กของเราให้เป็นเด็กคุณภาพต่อไปนะครับ เป็นคนเก่งคนดีของสังคมนะครับ